สวัสดีครับ ผมครูศรจากเพจเครื่องบินพลังยางโดยครูศรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการใช้ Prop Block นะครับในการขึ้นใบพัดไม้นะครับ ซึ่ง มีคุณครูหลายท่านสอบถามผมมาว่าใช้ยังไงนะครับ ผมทำออกมานานแล้วนะครับ Prop Block แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะแบบ มาสอนวิธีใช้คิดว่าน่าจะเป็นกันอยู่แล้วอะไรครับ แต่ว่าโอเคสำหรับมือใหม่ที่ หัดนะครับที่จะเล่น Prop Block นะครับ เพราะว่าหลังๆคุณครูจะสังเกตว่าในสนามแข่งขันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะมีการใช้ใบพัดไม้ขึ้นมาแล้วนะครับ ในแชมป์แต่ละภาคเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าเป็นใบพัดไม้แทบจะทั้งหมดแหละนะครับ การใช้ Prop Block นะครับถ้าคุณครูซื้อนะครับ Prop Block จากผมไปนะครับ Prop Block ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะกว้างประมาณไม่ประมาณนะครับ กว้าง 7.5 เซนนะครับ แล้วก็ยาวอยู่ที่ 27 เซนนะครับ ซึ่ง คุณครูสามารถทำใบพัดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมมาตรหรืออสมมาตรเนี่ยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ด้วยหน้ากว้างใบพัดเนี่ยนะครับ 7.5 เซนซึ่งถือว่าใหญ่มากนะครับ หน้ากว้างใบพัด หน้ากว้างใบพัดแบบไหนนะครับ ก็คืออันนี้ครับใบพัดไม้ อันนี้คือหน้ากว้าง อันนี้ความยาวเนาะนะครับ มันสามารถทำได้ถึง 7.5 เซนแล้วก็ ยาว 27 เซนนะครับ ซึ่ง คุณครูไม่ต้องสนใจว่าทำใบพัดอสมมาตรได้ไหมทำใบพัดสมมาตรได้ไหม มันทำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ <coughs> ผมทำออกมาเพื่อ ต้องบอกว่ารองรับทั้งสมมาตรและอสมมาตรแล้วนะครับ เวลาครูซื้อไปนะครับ ก่อนที่ครูจะใช้นะครับ ก็คือคุณครูดูฝั่งที่เป็นชื่อผมเนาะนะครับด้านข้างนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโคนใบนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโคนใบเนาะนะครับครูสังเกตดูเวลานั้นปุ๊บเนี่ยครูพลิกเลยนะครับเนี่ยเนาะนะครับ โอเค อันนี้โคนใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมใช้เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ติดโคนของกลีบใบพัดเนี่ยนะครับ มาที่ ด้านนี้เลยนะครับผมจะขยับขึ้นไปประมาณ2 เซนครึ่งนะครับหรือ1นิ้วผมใช้คำว่า1นิ้วแล้วกันเนาะนะครับประมาณ1นิ้วนะครับผมขยับขึ้นไป1นิ้ว นะครับ ถามว่าเพราะอะไรผมขยับขึ้นตรงนี้เพราะว่าแกนใบพัดผมเนี่ยเว้นไว้1นิ้วนะครับ แกนใบพัดเนาะตรงช่วงโคนใบเนาะนะครับผมก็จะทำเครื่องหมายติ๊กไว้เลย เนาะครับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับหมายความว่าเอาโคนใบตรงนี้มา เขาเรียกอะไรนะครับมาวางที่ตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้ ถามผมว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าผมก็จะเอาแนวการบิดเนี่ยครับเท่ากับระยะของโคนใบพัดผมนะครับแกนใบพัดนะครับ ที่เว้นไว้ผมจะเว้นไว้ข้างละ 2.5 เซนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเว้นไว้ 2.5 เซนนะครับทำตามฝรั่งนะครับ อย่างอื่นไม่รู้ เรื่องศาสตร์เรื่องใบพัดเรื่อง prop block เราก็ต้องบอกว่าเราก็เลียนแบบฝรั่งกันมานะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเอากลีบใบพัดเนี่ยนะครับ เราก็จะเอากลีบใบพัดที่ ขึ้นกับ ทุกทีแช่ไว้กับน้ำเนาะนะครับเนี่ยนะครับโดยใบพัดเนี่ยนะครับที่แช่ไว้กับน้ำเนี่ยนะครับก็จะขีดเส้นอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้ laser cut นะครับตรงกลางก็เลยจะกัดร่องไว้นิดนึงเพื่อให้แกนใบพัดมันลงไปได้นะครับแล้วก็ ถามว่าแช่ไว้นานไหม โดยปกตินะครับผมจะแช่ใบพัดแบบนี้นะครับประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยครับ24 ชั่วโมงเพื่อให้ใบมันนิ่มนะครับแต่ว่าใบพัดไม้บางคนก็รีบขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามองว่าใบพัดไม้บาซ่ามันซับน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากให้มันนิ่มนะครับพอมันนิ่มเนี่ยเวลาเราไปขึ้นกับ พ็อปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยคืนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเวลาผมหน้าฤดูกาลจริงๆเวลาผมทำใบพัดใช้นะครับผมก็จะ ตัดไว้เยอะเลยแล้วก็แช่น้ำนะครับวันนี้ขึ้น สมมุติผมมีพ็อป10ใบผมก็จะขึ้น10อันก็ผมจะขึ้น10กลีบนะครับ ผ่านไปสัก2วันผมก็มาเปลี่ยนนะครับผมจะขึ้นกับพ็อปไว้ประมาณ2วันนะครับ ไม่ ยกเว้น ตากไว้ในร่มธรรมดาอากาศถ่ายเทนี่แหละแต่ว่า ถ้าเป็นช่วงรีบๆก็มีตากแดดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงแรกนะครับครูก่อนที่ครูจะไปตากแดดเนี่ยผมแนะนำให้ครูตากในอุณหภูมิที่แบบ ปกติก่อนผมเคยเจอกรณีใบพัดไม้เนี่ยนะครับมันหดเลยด้วยความที่ มันร้อนนะครับหดหยิกเลยนะครับผมเคยเจอที่แบบเอาออกจากแดดปุ๊บแล้ว ตัวทีเอาออกจาก น้ำปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเอาไปตากแดดเลยเนี่ยมันจะหดมันจะหงิกแล้วใบมันไม่สวยเลยนะก็ต้องทิ้งเลยเพราะว่าบางทีเราเอาออกจากอากาศ ปกติเนาะไปเจอแดดที่มันร้อนๆจัดเนี่ยนะครับน้ำมันระเหยเร็วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผมนะครับผมจะขึ้นตอน กลางคืน นะผมจะขึ้นใบพัดตอนกลางคืนเย็นๆเนี่ยครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับเช้าออกตากแดดอย่างเงี้ยโอเคเพราะว่าน้ำระเหยออกไปบ้างแล้วในช่วงของกลางคืนเนาะนะครับอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเอากลีบใบพัดตัวเนี้ยเนาะนะครับ ผมทำตำแหน่งไว้แล้วเนาะว่าปลายใบผมเนี่ยนะครับเส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นแนวแกนใบพัดเนาะนะครับร่องเนี้ยนะครับเป็นร่องแนวแกนใบพัด เวลานั้นเราก็จะเอามาทาบแบบนี้ให้ตรงร่องแนวแกนใบพัดเนาะนะครับแล้วก็ล็อกด้วย อะไรก็ได้นะครับที่คุณครูคิดว่ามันดีนะครับอย่างผมณตอนนี้เนี่ยนะครับผมณตอนถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผมมีแค่ หนังยางนะครับผมก็ใช้หนังยางที่เราใช้บินนี่แหละนะครับแต่ผมแนะนำนะคุณครูถ้าครูจะใช้เนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันหลวมๆไปให้ครูใช้ยางวงเส้นเล็กเนาะพอดีผมหาไม่เจอนะครับผมหาไม่เจอว่าผมเอายางวงเส้นเล็กไปไว้ไหนนะครับคุณครูก็ใช้วิธีการล็อกแบบนี้เลยนะครับล็อก สักห่างกันประมาณสัก2เซนเซน2เซนเนาะนะครับแต่ว่าเวลาครูล็อกด้วยหนังยางเนี่ยคุณครูต้องทำใจหน่อยว่ามันจะมีรอยนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณครูใช้เชือกนะครับเชือกรัดของเราเนี่ยครับไอ้เชือกอะไรนะครับขาวแดงที่เราใช้ตามโรงเรียนกันเนี่ยนะครับ รัดก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมหาเชือกไม่เจอเนาะนะครับไม่ได้เตรียมไว้นะครับปีนี้ยังไม่ได้ทำใบพัดไม้สักใบเลยนะครับตอนนี้เพิ่งจะเริ่มทำนะครับ ก็ใช้หนังยางนี่แหละนะครับรัดประมาณสัก ห่างกันประมาณสักเซน2เซนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดูซิว่าแนวแกนมันตรงไหมถ้าไม่ตรงครูก็ขยับหน่อยๆนะครับเนี่ยได้แล้วนะครับคุณครูก็เอาตัวเนี้ยนะครับ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับตอนกลางคืนเนาะถ้าขึ้นตอนหัวค่ำนะครับแล้วก็เช้าออกมาเนี่ยครูอาจจะเอาไปตากแดดก็ได้นะครับแล้วกลางคืนก็เก็บเข้ามานะครับเช้าก็ตากแดดใหม่หรือจะตากไว้ในห้องก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับผมแนะนำคุณครูควรที่จะ ขึ้นไว้กับ prop นะครับอย่างน้อยๆสัก24ชั่วโมงเนาะนะครับหลังจากเราตากจนได้ที่แล้วนะครับก็คือ อย่างอันนี้ผมตากไว้ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดคือ3วันแล้วนะครับเพราะว่าผมตากไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วผมก็ไป เขาค้อมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัดนะครับผมก็จะตัดทิ้งเลยนะครับไม่ค่อยรูดยางออกหรือคุณครูจะรูดเก็บไว้ก็ได้เนาะนะครับเพราะว่าผมรูดแล้วผมกลัวใบมันแตกนะครับผมก็เลย ตัดเลยครับไม่เสียดายเดี๋ยวมาดูครับว่า มันจะ พอดีไหมนะครับมันจะแนบสนิทไหมนะครับ อ่ะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณครูดูนะครับว่ามันจะแนบสนิทไปกับ prop เลยนะครับผมก็ ค่อยๆแกะไปเนาะเดี๋ยวเอาคัตเตอร์งัดๆหน่อยแล้วกัน นะครับ นะครับนะเห็นไหมครับใบก็จะออกแนวบิดๆนะครับสวยงามเลยนะครับสวยงามเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นใบพัดให้ดูเลยแล้วกันไหนๆก็ทำแล้วเนาะนะครับไหนๆก็ทำแล้ว นะครับ พอดีว่าจะทำส่งลูกค้าเขาด้วยนะครับเขาสั่งไว้2ใบ ที่ เขาค้อนะครับโรงเรียนบ้านเข็กน้อยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เนาะ โอเคครับ เนาะนะครับได้แล้วนะครับ ก็ แนวใบก็จะบิดๆอาจจะผมเก็บยางนิดนึงนะครับอุ้ย ครับ จุบใบพัดนะครับ นะครับกลีบใบนะครับก็จะ เท่ากันนะครับคุณครูดูนะครับสังเกตดูนะครับ เป๊ะเลยเพราะว่าผมใช้เลเซอร์คัตตัดใบด้วยเนาะนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าคุณครูสนใจสินค้านะครับเรื่องของ Prop Block นะครับคุณครูก็กดดูลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเครื่องบินพลังยางครูศรแล้วก็ช่อง YouTube แห่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ